รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุข
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม ข้าวตราฉัตร CP RAM กาแฟดีกรีคอฟฟี่มิกซ์ จาวิรัตฟู้ด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขนะคะ วันนี้เฟรนไฟมาอีกแล้วค่ะ คิดถึงคุณผู้ชมจังเลยแจกหัวใจกันก่อนนี่ mini heart ค่ะ วันนี้เฟรนไฟพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านอาเฟลค่ะลาดพร้าวซอย 8 เป็นร้านคาเฟ่สไตล์บ้านสวนชิลๆสบายๆ ข้างหน้าว่าสวยแล้วข้างในสวยมากๆเลยนะคะ อยากให้มากัน เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ค่ะเฟรนไฟจะพาสาวๆไปแต่งตัวกัน หรือว่าหนุ่มๆก็ได้นะ ไปเลือกเสื้อผ้าให้กับแฟนคนรักของเรากันค่ะเฟรนไฟจะพาไปดูนี่เลยงานนี้ของ Wintel ที่เขาเปิดตัวคอลเลกชันใหม่นะคะ ศิลปะและแฟชั่นลงตัวมากๆ จะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
สำหรับการ collaboration ระหว่างแบรนด์แฟชั่น Wintel Luxury Sleepwear and Loungewear กับครูปาน สมนึกคลังนอก ศิลปินนักวาดภาพประกอบชื่อดัง สร้างสรรค์คอลเลกชันพิเศษ Wintel and ปาน The Dream Garden ที่ผสานแฟชั่นเข้ากับงานศิลปะได้อย่างลงตัว
วันนี้นะคะเป็นคอลเลคชัน Wintel Collab ครูปานนะคะ The Dream Garden ในคอลเลคชันนี้นะคะมีทั้งหมด 5 ภาพวาดค่ะ เป็นคอลเลคชันเป็นภาพวาดในคอลเลคชัน Flower Head นะคะในปี 2016 ซึ่งเป็นที่นิยมมากของครูปานจำนวน 3 ภาพ แล้วครูปานวาดภาพขึ้นมาใหม่อีก 2 ภาพนะคะ ซึ่งครูปานแจ้งว่าอยากให้ภาพเนี่ยสะท้อนถึงความเป็นตัวตนของสาวๆ Wintel นะคะที่รักการแต่งตัว รักอิสระชอบท่องเที่ยวและไม่ลืมดูแลตัวเองแม้กระทั่งเวลาเข้านอนค่ะ
คอลเลกชันนี้นะครับเป็นคอลเลกชันที่ครูปานได้แรงบันดาลใจจากดอกไม้ในสวน ครูปานอยากให้ทุกคนเห็นความงามของดอกไม้ทุกดอก ดอกไม้เนี่ยคือสิ่งที่เราดูเราเห็นแล้วเราแช่มชื่นใจ เพราะฉะนั้นครูปานก็เลยเอาดอกไม้เนี่ยมาอยู่ในตัวคนมาอยู่ในภาพวาดของครูปานตลอดมาเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงนะครับ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นคนที่ อ่อนโยนอ่อนหวานแล้วเราก็เปรียบเทียบผู้หญิงเหมือนดอกไม้
อีกหนึ่งความพิเศษของคอลเลกชันนี้คือมีผลิตภัณฑ์ Special Item ซึ่งผลิตจากผ้าเยื่อไม้ไผ่แท้ 100% ถูกวิจัยมาให้เหมาะกับการทำชุดเครื่องนอนพิมพ์ลาย ที่จะทำให้ทุกสัมผัสระหว่างการนอนหลับ รู้สึกนุ่มสบายเหมือนอยู่สวนในฝัน
ว้าว เสื้อผ้าสวยมาก ๆ เลยนะคะคุณผู้ชมมีแอบเล็ง ๆ กันไว้บ้างแล้วใช่ไหมล่ะเฟรนช์ฟรายชอบตัวนี้มาก ๆ เลยนะคะ แต่ยังไม่บอกว่าตัวไหน อย่าลืมไปกันนะคะที่ Wintel Shopping กันได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะส่วนงานนี้ยิ่งใหญ่อลังการมาก ๆ ค่ะ กับงาน Business Outlook 2023 Drive for Tomorrow เป็นการแถลงงานผลและเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจประจำปี 2023 ค่ะ
PTG วาง roadmap PTG Business Outlook Drive for Tomorrow เพื่อยกระดับสถานีบริการน้ำมัน PT และยกระดับการบริการผ่าน PT Service Master ให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า เพื่อความอยู่ดีมีสุขในทุกด้านของช่วงชีวิต
การเติบโตของธุรกิจ 8 เสาหลักของ PTG เองก็เป็นไปตามเป้าหมายนะครับ คือตอนนี้ทางด้านธุรกิจออยล์ ยิ่งเป็นธุรกิจที่ปีนี้เติบโตขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ในส่วนของธุรกิจกาแฟก็อย่างที่เรียนนะครับ non-oil ของเราเองก็เพิ่มเติบโตมากกว่า 80% นะครับ ในส่วนของธุรกิจตัว LPG ตัวปาล์มคอมเพล็กซ์นะครับ ซึ่ง 2 ธุรกิจนี้ก็กำลังเตรียมตัวที่จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ในส่วนของธุรกิจ ออโต้แบคก็เติบโตอย่างเป้าหมายตอนนี้ก็คือการขยายสาขานะครับให้ครอบคลุมทั่วประเทศเพื่อรองรับการเข้าใช้บริการของกลุ่มลูกค้าซึ่งให้การสนับสนุนได้ที่ดีนะครับตรงจุดนี้นะครับ
ก็อย่างที่เรียนนะครับตัว 8 เสาหลักธุรกิจนะครับ วันนี้ เดิมทีเรามีแค่ Oil and Gas อีก 7 เสาหลักที่คุณรังสรรค์ได้พูดให้ฟังเนี่ยนะครับ มันจะมาช่วยเติมเต็ม ช่วยทำให้ระบบนิเวศวิทยาบนบัตร Max Card เนี่ยครับมันสมบูรณ์แบบมากขึ้น
สำหรับบริการรูปแบบใหม่ PT Service Master พร้อมดูแลแนะนำลูกค้าให้ประทับใจ และสามารถดูแลลูกค้าได้ทั่วประเทศ โดยทุกวันนี้มี 200 กว่าคน และในอนาคตจะเพิ่มเป็น 2,500 คนภายใน 5 ปีข้างหน้านี้ค่ะ
และนี่นะคะคือเป้าหมายและพันธกิจประจำปี 2023 ค่ะ คุณผู้ชมคะส่วนอีกงานน่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ เป็นการผนึกกำลังร่วมกันกับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือว่า DITP และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ที่ร่วมกันจัดงาน Style Bangkok จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศจับมือสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย กลับมาจัดงาน Style Bangkok 2023 อย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง พร้อมผลักดันสู่งานแสดงสินค้านานาชาติชั้นนำของภูมิภาคเอเชีย
ก็ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับ กระทรวงพาณิชย์ก็ได้กลับมาจัดงานแบบเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้จัดงาน Style Bangkok มา 2 ปีเต็มๆ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมานะครับ กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งเป็นปีที่ 6 แล้วนะครับของงาน Style ในครั้งนี้ ซึ่งก็จะเป็นเวทีการเจรจาธุรกิจให้กับผู้ประกอบการของไทยได้ก้าวไปสู่การทำตลาดแบบยั่งยืนนะครับ โดยคอนเซ็ปต์ของงาน BCG ในครั้งนี้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของ sustainability นะครับ ซึ่งก็ คาดว่าจะมีผู้ประกอบการนะครับ ทั้งจากต่างประเทศและในประเทศเข้าร่วมงานกว่า 517 บริษัทด้วยกันนะครับ
ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางสภาหอการค้าได้รับเกียรตินะครับจากทางกรม ส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศของกระทรวงพาณิชย์นะครับให้มาร่วมนะ จัดงานครั้ง Style Bangkok ครั้งนี้ด้วยฮะก็ต้องขอบคุณนะครับแล้วผมคิดว่าเป็นการ พลังที่มีความสำคัญมากการทำงานเนี่ยก็คงจะคือสามารถจะ ทำเรื่อง creativity นะครับแล้วก็เกี่ยวกับงานพวกสไตล์ต่างๆเข้าถึง ผู้ใช้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถจะ สร้างพวกสินค้าที่เป็นเราเรียกว่า ความสร้างสรรค์นะครับ
งานแสดงสินค้า Style Bangkok ถือเป็นเวทีแสดงศักยภาพสินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่นของไทยที่สำคัญในระดับสากล โดยปีนี้ย้ายไปจัดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่มีภาพลักษณ์ทันสมัยและอยู่ใจกลางเมือง ระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 มีนาคมนี้ ณ ชั้น G ฮ1-4 ค่ะ
สามารถไปร่วมงานนี้ได้นะคะจัดตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 26 มีนาคมนี้ค่ะสำหรับวันสตรีสากลประจำปี 2566 อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปร่วมงานนี้เหมือนกันนะคะที่จัดขึ้นโดยพม.จัดงานภายใต้แนวคิดพลังสตรีและเด็กหญิงร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรมและเทคโนโลยีสู่ความเสมอภาคทางเพศอย่างยั่งยืนค่ะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดงานวันสตรีสากลประจำปี 2566 ชูแนวคิดพลังสตรีและเด็กหญิง ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรมและเทคโนโลยี สู่ความเสมอภาคระหว่างเพศอย่างยั่งยืน สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีของตนเอง ครอบครัวและชุมชนได้อย่างยั่งยืนค่ะ
บทบาทของสตรีนั้นต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ครอบครัวสังคมแล้วก็ไปถึงโลกนะครับ ประเทศไทยนั้นต้องว่าเป็นอยู่แนวหน้าของโลก ในการที่สตรีนั้นเป็นผู้นำแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมในทุกมิติครับ ผมเห็นพลังของสตรีของประเทศไทยแล้ว และเห็นมาหลายปี ผมเชื่อมั่นว่าเราทำได้เร็วกว่านั้น 30 เท่า ได้เห็นนะครับทุกท่านยืนอยู่รายล้อมผมเนี่ยคือคนที่ทำงานมากับมือและทำด้วยใจนะครับ ไม่ได้คิดว่าจะได้รางวัล แต่ต้องการเห็นโลกดีขึ้น สังคมดีขึ้น แล้วก็ ผู้หญิงหรือสตรีเนี่ยก็จะมีหุ้นส่วน ในสังคมนี้ในประเทศไทยนี้นะครับ
ค่ะงานวันสตรีสากลนะคะ วันที่ 8 มีนาคมของทุกปีนะคะ องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้เป็นวันสตรีสากลนะคะ เพื่อให้ทั่วโลกนะคะตระหนักถึงความสำคัญของสตรีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วสตรีเนี่ยนะคะ มีศักยภาพนะคะ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมและประเทศชาตินะคะ การจัดงานในวันนี้นะคะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เราร่วมกับภาคีเครือข่ายนะคะ มีกิจกรรมสำคัญนะคะ ในเรื่องของการคัดเลือกนะคะ สตรีดีเด่นนะคะ ในด้านต่างๆนะคะ รวมทั้งองค์กรและบุคคลด้วยนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 15 สาขานะคะ ทั้งหมด 5 8 รางวัลนะคะ
สำหรับการจัดงานสตรีสากลในปีนี้ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มุ่งมั่นที่จะเสริมพลังผู้หญิงและเด็กหญิง โดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อเป็นเครื่องมือในการยกระดับทุนมนุษย์ของสตรี เพื่อนำพาประเทศสู่ความเสมอภาคระหว่างเพศอย่างยั่งยืน ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
นี่แค่เบรกแรกนะคะ ยังมีเนื้อหาสาระอีกเพียบเลยค่ะ ที่รอคุณผู้ชมติดตามอยู่ ช่วงนี้พักครู่เดียวนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนช่วงหน้ามาเจอกันค่ะ
สนับสนุนโดย Coffee Degree Mix
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Happy Season เรื่องความสุขค่ะเป็นไฟจะพาคุณผู้ชมไปดูละครกันนะคะ จัดขึ้นโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เชิญคุณผู้ชมมาชมละครเรื่อง Hello Thailand ครบทุกอัตลักษณ์ท้องถิ่นไทยค่ะ
ช่วง Happy Rewards สุข Reward
ถึงเวลาที่อัตลักษณ์ท้องถิ่นไทยจะเฉิดฉายอยู่ในหน้าจอกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กับโปรเจกต์ผลิตละครโทรทัศน์ ชุด Hello Thailand พร้อมออกสู่สายตาประชาชนแล้วในเฟสแรกติดตามทางสื่อ Facebook Hello Thailand Hello Thailand และ YouTube Hello Thailand Hello Thailand
ต้นทุนทางวัฒนธรรมหรือเรื่องราวต่างๆในประเทศไทยเนี่ยที่เป็นวัตถุดิบนะครับในการที่จะมาสร้างสรรค์เป็น สื่อในรูปแบบต่างๆนี่มีเยอะมากเลยนะครับเรื่องเล่าแง่มุมทางประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมนะครับวิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยมีอยู่ทุกที่ทุกที่มีเรื่องเล่าหมดเลยนะครับแต่จะเกิดเป็น power ได้เนี่ยนะครับมันจะต้องทำให้เกิดการยอมรับนะครับทำให้เกิดการชื่นชมในระดับที่เรียกว่าไม่เฉพาะในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับวันนี้ก็ถือว่าเราได้ริเริ่มนะครับจากจุดเล็กๆเนี่ยเราเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยละครของ คนที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นละครที่ได้รับความนิยมจากทั่วโลกนะครับแล้วก็ อาจจะทำให้หลายสถานที่เป็นที่รู้จักนะครับวิถีชีวิตวัฒนธรรมต่างๆนะครับถูกพูดถึงครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ คาดหวังว่าในเฟสแรกนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นให้ทุกภาคส่วน สนับสนุนและร่วมมือกันเผยแพร่วัฒนธรรม เทศกาล ประเพณี ภูมิปัญญา ผู้คน ออกสู่สายตาชาวโลกร่วมกัน และสร้างพลังการสื่อสารในแบบซอฟต์พาวเวอร์อย่างแท้จริง ให้เติบโตต่อไปอย่างยั่งยืนได้ค่ะ
พาคุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะ อีกหนึ่งข่าวเป็นความร่วมมือที่เกิดขึ้นระหว่างมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ และนารีฟาร์มากรุ๊ปที่จะพาไปดูความสำเร็จสมุนไพรไทยสูตรผสมค่ะ
มหาวิทยาลัยรังสิตจับมือนารีฟาร์มากรุ๊ปชูความสำเร็จสมุนไพรไทยสูตรผสม ได้รับการเผยแพร่ลงวารสารวิชาการนานาชาติ
เราต้องการผลักดันให้สมุนไพรเป็นที่ยอมรับในต่างชาติ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า เหมือนเรื่องกัญชามันมีทั้งจุดที่เป็นข้อเสียและเป็นข้อดี เราต้องการที่จะดึงข้อดีมา แล้วก็เอาสมุนไพรเราเนี่ยที่มีคุณประโยชน์มากมายมาเสริมฤทธิ์เราเอาสมุนไพรที่มีความโดดเด่นสรรพคุณในแต่ละอย่างมาเสริมฤทธิ์มาเป็นส่วนผสม พอเสริมฤทธิ์การประสิทธิภาพและคุณประโยชน์มันก็เพิ่มขึ้นมาค่ะ หลังจากทดลองในหลอดวิจัยเราก็ส่งไปที่ วารสารนะคะ ผลวิจัยต่างๆ ส่งไปปุ๊บ ก็ได้รับการตีพิมพ์เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้นานาชาติให้การยอมรับผลวิจัยนี้เรียบร้อยค่ะ
เราเรียกว่าสมุนไพรผสมนะคะ ซึ่งมันจะประกอบไปด้วย เหง้าข่า นะคะ ใบย่านาง พริกไทยดำนะคะ แล้วก็ เปลือกมะนาว รวมถึงใบกัญชา ซึ่งสารสกัดอันเนี้ยสกัดรวมกันนะคะ แล้วก็ไปทดสอบฤทธิ์ที่ได้เนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ฤทธิ์ต้านกระบวนการอักเสบ แล้วก็ฤทธิ์ต้านเซลล์มะเร็งเนี่ยแหละค่ะ จากผลงานวิจัยค่ะ
ทีมวิจัยต่อยอดศึกษาในผู้ที่มีภาวะลองโควิด ภายหลังจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยผู้ที่สนใจเป็นอาสาสมัครในการศึกษาผู้ที่มีภาวะลองโควิด สามารถติดต่อได้ที่วิทยาลัยเภสัชศาสตร์ ม.รังสิตค่ะ
นี่คือความร่วมมือในวงการยาสมุนไพรไทยนะคะ คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยค่ะ จัดกันทุกปีเลยสำหรับงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 ประกาศความพร้อมค่ายรถยนต์ ค่ายรถจักรยานยนต์เข้าร่วมกว่า 40 แบรนด์
บริษัทกรังปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ประกาศความพร้อมการจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 ชูแนวคิด Colorful Experience ประสบการณ์ครบทุกสีสัน พร้อมนำยนตรกรรมจากเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เข้าร่วมจัดแสดงเต็มพื้นที่
หลังจากที่เราได้รับความกดดันเนื่องจากสถานการณ์ของโควิดมาเนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยทำงานเนี่ยด้วยความยากลำบากมาก จากที่เรามี 60,000 เนี่ยเราต้องเสียไปหมื่นกว่า เพื่อเป็นการเว้นระยะห่าง ของแต่ละบูธสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันเป็นสิ่งใหม่ที่สุด ผมไม่สามารถจะไปดูใน Google ได้ว่าวิธีการป้องกันของโควิดเราจะทำอย่างไร แล้วเมื่อเราทำไปครั้งแรกเลยเนี่ยก็ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข เอาการจัดงานบางกอกมอเตอร์โชว์ของเราในช่วงที่เกิด โควิดขึ้นปีแรกเนี่ยไปแจกให้กับพวกที่จะร่วมจัดงาน ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เราก็เป็นเจ้าเดียวที่สามารถจะทำงาน แล้วก็คนเข้ามาในช่วงนั้นเนี่ยก็ประมาณแค่ล้านกว่าคนก็ลดลงไปเยอะนะครับ แต่เราก็ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดีสร้างความมั่นใจให้กับผู้ร่วมออกงาน และผู้ที่เข้ามาชมงาน
งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้จะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจและพัฒนาธุรกิจยานยนต์ของประเทศไทยได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังคงไว้ซึ่งความพิเศษอันเป็นจุดเด่นสำคัญ คือนอกจากจะเป็นงานจัดแสดงยนตรกรรมล้ำสมัยแล้ว ยังเป็นงานที่สร้างบรรยากาศให้เกิดความคึกคักมากยิ่งขึ้น ผู้บริโภคที่เข้าชมงานยังมีโอกาสในการตัดสินใจ และมีทางเลือกหลากหลายภายในงานเดียว ซึ่งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและยอดขายในอุตสาหกรรมยานยนต์ ทั้งในช่วงการจัดงานและหลังจบงานได้เป็นอย่างดีโดยงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานีค่ะ
สำหรับงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 คุณผู้ชมสามารถไปร่วมกันได้นะคะ วันที่ 22 มีนาคม ถึงวันที่ 2 เมษายนค่ะ อีกหนึ่งโครงการดีๆที่สนับสนุนพี่ๆเกษตรกรชาวราชบุรีนะคะ เป็นความร่วมมือระหว่าง CP Plant และ Retail Link ที่มีการมอบเครื่องเปิดมะพร้าวอัตโนมัติให้กับพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
CP Plant ผนึกกำลังกับ CP Retail Link ร่วมส่งมอบเครื่องเปิดมะพร้าวน้ำหอมอัตโนมัติจำนวน 30 เครื่อง รวมมูลค่ากว่า 542,000 บาท ให้กับสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรี กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่จำนวน 23 กลุ่ม และเกษตรอย่าง Smart Farmer ในเขตพื้นที่อำเภอดำเนินสะดวก อำเภอเมือง และอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีค่ะ
จังหวัดเรานะมีมะพร้าวน้ำหอมนะครับปลูกมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ แต่ก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของ ผู้ที่ซื้อมะพร้าวน้ำหอมไปนะครับ ไม่มีที่ปอกอาจจะต้องใช้มีดสับนะครับ ซึ่งบางทีก็สับยากนะทำให้บางคนไม่อยากรับประทานมะพร้าวนะครับ แต่เมื่อมีเครื่องนี้มาให้บริการ แก่ผู้ที่รับประทานมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ก็จะสะดวกง่ายนะครับ แล้วก็ดูแล้วน่าสนใจนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับในเครือ CP นะครับที่ให้การสนับสนุนกับพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดราชบุรีไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
เครื่องตัวนี้ดีมากครับเพราะดูแล้วก็มันยกระดับของเกษตรกรขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง โดยการที่ว่าเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ในทางของเราเนี่ยก็คือยัง Smart Farmer เนี่ย มันสนับสนุนได้ดีมากเลยครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านนี้โอเคครับ
กิจกรรมส่งมอบเครื่องเปิดมะพร้าวน้ำหอมอัตโนมัติ และการแนะนำให้ความรู้โดยสาธิตเครื่องครั้งนี้ ถือเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกและจำหน่ายมะพร้าวเป็นอย่างมาก ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตมะพร้าว ยกระดับมาตรฐานความเป็นมืออาชีพ ให้กับกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกและจำหน่ายจังหวัดราชบุรี
คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักครู่เดียวค่ะ เป็นฝ่ายขอตัวไปชมสวนเล่น ๆ ที่ร้านอาเฟลลาดพร้าวซอย 8 นะคะ คาเฟ่น่ารักน่ารัก บรรยากาศบ้านสวน น้ำอร่อยเครื่องดื่มอร่อยขนมอร่อยมาก ๆ เลยนะคะ ช่วงนี้พักครู่เดียวค่ะ ไปเดินเล่นดีกว่า
สนับสนุนโดย น้ำปลาร้าแม่ไพลินจ่าวิรัตปันสุข
กลับเข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขค่ะ ช่วงนี้เป็นไฟจะพาคุณผู้ชมไปดูสกู๊ปพิเศษนะคะ จากกรมแรงงานที่มีการเผยแพร่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับนายจ้างและลูกจ้างแรงงานต่างด้าว เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
นายจ้างใช้แรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาทำงานผิดกฎหมายมีโทษหนัก รัฐบาลโดยการนำของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กำชับให้กระทรวงแรงงานโดยการกำกับดูแลของนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน บริหารจัดการการทำงานของแรงงานข้ามชาติ ภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 คลี่คลาย โดยคำนึงถึงสภาพเศรษฐกิจและความสำคัญของกำลังแรงงาน อันเป็นปัจจัยที่ขาดไม่ได้ในการฟื้นฟูประเทศ ซึ่งกระทรวงแรงงานมีการปรับกฎระเบียบข้อบังคับให้ยืดหยุ่นสอดคล้องตามสถานการณ์จริง โดยมุ่งหวังให้นายจ้างสถานประกอบการและแรงงานข้ามชาติปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีในคราวต่างๆ ที่อนุญาตให้แรงงานข้ามชาติอยู่และทำงานได้เป็นการชั่วคราวแต่ในปัจจุบันยังคงพบเห็นการลักลอบเข้ามาทำงานของคนต่างด้าวอยู่เนืองๆ กระทรวงแรงงานจึงดำเนินการบูรณาการร่วมกับฝ่ายความมั่นคง ทหาร ตำรวจ และฝ่ายปกครอง จัดชุดเฉพาะกิจตรวจสอบ ปราบปรามจับกุม และดำเนินคดี คนต่างด้าวนายจ้างสถานประกอบการ และผู้ที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบการทำงานของคนต่างด้าวผิดกฎหมายเพื่อป้องกันมิให้กระทำความผิดและลงโทษผู้กระทำความผิดให้เกิดความหลาบจำไม่กระทำผิดซ้ำอีก หากตรวจพบการกระทำผิดกฎหมาย นายจ้างรับคนต่างด้าวเข้ามาทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน มีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาท ต่อคนต่างด้าว 1 คน หากทำผิดซ้ำมีโทษถึงจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับตั้งแต่ 50,000 บาทถึง 200,000 บาทต่อคนต่างด้าวที่จ้าง 1 คนหรือทั้งจำทั้งปรับ และห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานอีก 3 ปี อัตราโทษของคนต่างด้าวที่ลักลอบทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต มีโทษปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 50,000 บาท ถูกส่งตัวกลับประเทศต้นทาง และไม่สามารถขอรับใบอนุญาตทำงานได้จนกว่าจะพ้นโทษมาแล้วเป็นระยะเวลา 2 ปีทั้งนี้กระทรวงแรงงานได้เปิดช่องทางแจ้งเบาะแสหากพบเห็นหรือสงสัยว่ามีคนต่างด้าวลักลอบทำงานผิดกฎหมาย ได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 หรือสายด่วนกระทรวงแรงงานโทร 1506 กด 2 หรือสายด่วนกรมการจัดหางาน โทร 1694 รัฐบาลดูแลสิทธิแรงงานต่างด้าวอย่างเท่าเทียมตามหลักสิทธิมนุษยชน สนับสนุนโดยกองทุนเพื่อการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว กรมการจัดหางาน
และนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะสำหรับนายจ้างและลูกจ้างชาวต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะคุณผู้ชมคะช่วงสุดท้ายของรายการมาเจอกับเฟรนช์ฟรายวันนี้มีคำศัพท์ภาษาจีนมาฝากกันอีกแล้วค่ะกับคำว่าคาเฟ่ในภาษาจีนพูดแบบนี้นะคะคาเฟ่กวนอีกครั้งหนึ่งนะคะคาเฟ่กวนเราสามารถเติมชื่อร้านเข้าไปด้านหน้าได้นะคะอย่างเช่นวันนี้เฟรนช์ฟรายพาคุณผู้ชมมาชิลๆกันที่ร้านแอฟเฟลเพราะฉะนั้นเราพูดเป็นภาษาจีนได้ค่ะว่า阿菲咖啡馆阿菲咖啡馆今天我在阿菲咖啡馆วันนี้ฉันมาอยู่ที่คาเฟ่อาเฟลนั่นเองค่ะภาษาจีนง่ายนิดเดียวนะคะแต่ว่าต้องฝึกนะไม่งั้นลืมได้คำศัพท์จากเฟรนช์ฟรายไปหลายคำเลยนะคะเพราะฉะนั้นเอาไปฝึกกันด้วยค่ะและช่วงนี้คือช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้วนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้เฟรนช์ฟรายลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ再见。